สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมมา EP นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะจ๊ะมาหลังจากที่ไม่ได้สอนกันร่วมๆ1ปีเลยนะผมเกือบปีเลยนะนี่คือกลแรกในรอบ1ปีที่หมีกลับมาสอนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้องจะชอบกันไหมนะกลนี้นะมา อย่างแรกเนี่ยกลชุดนี้ต้องบอกว่าให้คนดูกรีดไพ่สับไพ่ก่อนได้นะครับผม ปึ๊บหมีก็ให้คนดูกรีดก่อนสับไพ่ก่อน ต้องบอกว่าพอไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยก็จะจับไม่ค่อยจะเป็นแล้วนะครับผมชึบโอเคนะครับพอหลังจากที่คนดูกรีดไพ่สับไพ่เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่หมีทำการเขาเรียกว่าเดี๋ยวหยิบไพ่คำทำนายออกมาก่อน1ใบครับผมแต่พี่หมีจะไม่ให้คนดูดูนะพี่หมีจะตะแคงดูก่อนนะครับผม โอเค ชึบ คำทำนายก่อนคำทำนายก่อนหายากนิดนึงนะเพราะว่าแน่นอนนะครับอย่างที่น้องรู้กันว่าพี่หมีเล่นคนเดียวนะ สับก่อน โอเคได้แล้วนะครับผมใบนี้ พี่ทำได้ใบนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ชึบ ใบนี้เป็นพี่หมีทำนายไว้พี่หมีก็จะเอากล่องไพ่ทับไว้ก่อนแบบนี้นะครับผมทำนายไว้ก่อนเลยนะปุ๊บทีนี้เนี่ยพี่หมีก็จะให้คนดูนะครับผมเดี๋ยวพี่หมีก็จะกรีดก่อนดีกว่าให้คนดูแบบ นะไม่เล่นนานแบบกรีดก่อนได้ไหมกรีดได้นะกรีดได้นะครับผมอ่ะ มา แล้วก็ ตัดสักนิดหนึ่งนะครับผมทีนี้เนี่ยพี่หมีก็ทำการหงายแบบนี้นะครับผมแล้วก็แจกไพ่ลงบนโต๊ะ ไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่ให้คนดูบอกหยุดตรงไหนก็ได้นะครับผมตรงไหนก็ได้สมมุติว่าคนดูบอกหยุดตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะโอเค ชึบ อันนี้คนแรกคนดูบอกหยุดนะพี่หมีจะคว่ำกองนี้ไปก่อนนะทีนี้พี่หมียื่นกองนี้ให้คนดูอีกหนึ่งคนนะผมแล้วก็ให้คนดูตัดมาตรงไหนก็ได้ตัดตรงไหนก็ได้นะ สมมติคนดูตัดประมาณนี้กันนะผมพี่หมีก็จะ วางทับไว้แบบนี้นะผมแน่นอนนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีไพ่ประมาณกี่ใบนะซึ่ง เราก็กะประมาณเอากันนะครับผมแล้วก็กองนี้ที่คนดูตัดแยกไว้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณกี่ใบนะครับผมแต่ตำแหน่งนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่คนดูเขาตัดทิ้งไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะได้เบอร์ Queen นะครับผม Queen นะครับผมเที่ยวนี้ Queen ภาษาอังกฤษมันมี5ตัวใช่ไหมพี่หมีนับไป Q U E E N Queen นะครับผมไม่น่าเชื่อครับสิ่งที่คนดูทั้งสับทั้งตัดเนี่ย มันมาถึงมันก็จะตรงกันแบบนี้เฮ้ย Queen เหมือนกัน อ้าวและแน่นอนนะครับผมว่าใบนี้พี่หมีทำนายไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับผม ใบนี้ไม่น่าเชื่อก็เป็น Queen เหมือนกันนะครับผม แต่กลชุดนี้มันจะ perfect ได้มันต้องขาด Queen อีกหนึ่งตัวถูกไหมครับและแน่นอนนะครับผมว่า ใบบนสุดใบนี้ก็คือ Queen นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับน้องต้องบอกว่ากลชุดนี้เนี่ยเป็นการ set up ต่อหน้าคนดูนะโดยที่เขาดูเนี่ยก็เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นการเซตต่อหน้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นกลชุดนี้เนี่ยก่อนเราเริ่มเล่นเนี่ยเราสามารถให้คนดูกรีดไพ่หรือสับไพ่ก่อนได้นะครับผมพอหลังจากที่คนดูกรีดไพ่สับไพ่เสร็จปุ๊บนะครับผม ใบที่เราจะเอามา prediction หรือทำนายกันนะครับผมนั่นก็คือใบล่างสุดนะครับผมใบล่างสุดนะครับผมสมมุติว่าใบล่างสุดเนี่ยเป็นเบอร์5นะครับผมไพ่ที่เราจะเล่นทั้ง4ใบนั่นก็คือเบอร์5นั่นเองนะครับผมอ่ะสมมุติเบอร์5เนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยใบแรกก็จะโชคดีนะเอาใหม่นะพี่หมีขอสับก่อน มันโชคดีเกินไปนะผมอ่ะสมมติเวลาเป็น king นะผมเป็น king ปุ๊บเราก็จะ space มานะผมนับในใจนะ king เนี่ย มันคือ4ตัวอักษรถูกไหมครับเราก็คือ1 2 3 4แต่เราจะไม่นับแบบนี้นะถ้านับแบบนี้เนี่ยคนดูเขาจะรู้ว่าเรานับอะไรแบบนี้นะผมสิ่งที่หมีทำนะผมก็คือพี่หมีก็ทำแบบอย่างนี้ปุ๊บแล้วแบ่งออกมาอีก3ใบแล้วคว่ำไปเลยนะผม ไม่ว่าต้องเรียกอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็น5ใบสมมุติใบนี้เป็นเลข5นะเราก็หยิบมาอย่างนี้ปุ๊บก็คือหยิบมาก่อน1ใบแล้วก็อีก3อีก4ใบรวมกันนะผมอยู่ที่ว่าใบล่างสุดเนี่ยเป็นเลขอะไรนะผมแล้วตัวอักษรมันกี่ตัวเคสนี้คือ king พี่หมีก็ดึงอย่างนี้นะผมแล้วก็3ใบอย่างนี้วางไว้ก่อนคว่ำไป จังหวะนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้คนดูเห็นนะผมเราจะตั้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเหมือนที่น้องๆได้ดูตอนแรกนะผม พอ king ใบแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆก็ space หา king ใบที่2ครับ ทำเหมือนกันนะผมปุ๊บพอเราเจอ king ใบที่2เสร็จปุ๊บนะครับผมปุ๊บเราทำเหมือนกันเลยเราก็คือเอา king แบบนี้แยกออกมาอย่างนี้แล้วคว่ำทับกันลงไปแบบนี้ อันนี้คือครั้งที่2นะผมใบที่3ที่เป็น king นะครับผม น้องๆจะต้องเอาใบนี้เป็น prediction นะครับผมหรือคำทำนายนะเราก็วางแยกไว้ก่อนนะครับผมส่วน king ใบสุดท้ายนะผมเราก็บอกคนดูว่าเดี๋ยวเราจะแกล้ง เช็คเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับผมเราเจอ king ใบสุดท้ายนะผมสิ่งที่หมีทำนะครับผมนั่นก็คือการทำแบบนี้ครับผมแยก king เนี่ย กองนี้แบบนี้ปุ๊บเราต้องการ control เพื่อให้ king ใบสุดท้ายเนี่ยอยู่บนสุดแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นใบบนสุดในมือพี่หมีเนี่ยก็จะเป็น king นะครับผม ประมาณนี้นะเที่ยวนี้นะครับผม หลังจากที่ เราได้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกรีดได้นะผมโดยที่เรากรีดเนี่ยก็คือเรากรีดกองล่างให้ไปก่อนสักจำนวนหนึ่งนะผมแล้วก็กรีดกองบนให้ไปก่อน สักจำนวนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเว้นล่างสุดไว้เว้นบนสุดไว้นะครับผมเพื่อให้ไพ่โซนล่างกับโซนบนมันไม่เคลื่อนนะครับผมเพราะว่าใบบนสุดจะต้องเป็นคิงนะ เที่ยวนี้นะครับผมหลังจากที่คนดูกรีดเสร็จหรือเราทำ false cut ถ้าใครทำ false cut เป็นก็ false cut ได้นะครับผมแบบนี้ มันทำเพิ่มมิติของกลให้มันดูน่างงกว่าเดิมนะผมให้ดูน่าทึ่งกว่าเดิมนะเที่ยวนี้เนี่ย ตอนเรา prediction เราจะให้คนดูเอามือแปะไว้งี้ก่อนก็ได้นะให้เขาไม่เคลื่อนเนาะแล้วแต่เรานะครับผม มาเที่ยวนี้หลังจากที่เรากรีดไพ่สับไพ่แล้วเรียบร้อยนะผมเราก็หงายมาแบบนี้นะผมในจังหวะที่เราจะแจกไพ่ลงบนโต๊ะนะครับผมเราแจกลงไปก่อนนะผมพยายามแจกให้เลยคิงไปก่อนแล้วค่อยพูดคำว่าให้คนดูอยู่ตรงไหนก็ได้นะผมส่วนหมีแจกไปอย่างนี้นะผมเดี๋ยวรบกวนนะครับผมช่วยอยู่ตรงไหนก็ได้นะผมเห็นไหมมันเกินคิงไปแล้วนะผม สมมติเขาหยุดตรงนี้เรียบร้อยนะผมหยุดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมกองที่คนดูบอกหยุดให้เราเอาคว่ำไว้แบบนี้ก่อน นะครับเที่ยวนี้นะครับเราก็เอาทั้งกองบนมือนะ คว่ำแบบนี้แล้วให้คนดูตัดตรงไหนก็ได้นะครับผมอันนี้คือทำ false นะครับผมก็คือทำเขาเรียกว่าทำ false ไม่ใช่ทำ false สิทำไพ่ false card นะครับผมก็คือสมมติคนดูตัดกองนี้มาปุ๊บนะครับผมเราวางไว้แบบนี้แล้วเราเอากองบนมือนะผม cross ไว้แบบนี้เลย นี่อันนี้เป็นอัน perfect เลยนะครับผมเที่ยวนี้เนี่ยเราก็ถามคนดูนะครับผมว่า ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ตัดแล้วเราวางแบบนี้เพื่อคนดูแบบนี้นะเพราะเขาจะรู้ทันทีนะผมไม่ได้คือใบบนแต่เราทิ้งระยะหรือทิ้งระยะเวลานิดนึงเพื่อให้มันเกิด air time bubble นิดนึงว่าเฮ้ย ตัวนี้เขาตัดตรงกลางกองนะนึกภาพออกใช่ไหมทีนี้เราก็ถามคนดูนะผมว่าคิดว่าประมาณบนมือเนี่ยประมาณกี่ใบเขาบอกเขาก็ไม่รู้นะผมอาจจะประมาณ10ใบได้นะผมอ่ะไม่เป็นไรเที่ยวนี้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมหลังจากที่เรายกตรงนี้มานะผมน้องๆก็อาจจะแบบ space มาแป๊บนึงพูดนิดนึงปุ๊บ หลังจากเราหยุดแค่นี้ปุ๊บเราถามคนดูว่าตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งที่คุณตัดได้ใช่ไหมครับผมเขาก็บอกว่าใช่อ่ะลองยกกองขึ้นมาข้างบนดูครับยกเขายกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย น้องๆก็หงายไปเลยนะผม ไพ่ที่คุณตัดได้เนี่ยก็คือ king เพราะจังหวะที่ได้ king เสร็จปุ๊บเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเอาไพ่ทับทั้งกองแบบนี้แล้ววางไปก่อนเลยนะผมแค่นี้เลยนะ เสร็จเป็น king นะผม ก็ถามคนดูว่า king เนี่ยภาษาอังกฤษมีกี่ตัว4ตัวใช่ไหมก็คือ K I N G หยุดแค่นี้นะผมเป็นไปได้ไม่เหมือนกัน แน่นอนคนดูเป็นไปไม่ได้นี่ครับใบแรกก็คือ king คนดูก็จะงงและดอกแรกนะผมมันตรงกันดอกที่2สมมุติคนดูเอามือประกบอยู่นะรบกวนช่วยยกมือขึ้นนิดนึงครับ อันนี้ผมทำนายตั้งแต่แรกเลยถูกไหมคนดูบอกใช่ เขาบอกเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับผมสิ่งที่ผมทำนายมันก็ตรงกันเหมือนกันเฮ้ย แค่2ใบเนี่ยคนดูก็อึ้งแล้วนะเพราะเขารู้สึกว่าเขาสับ เขาเห็นเราตัดเขาเห็นเรากรีดไพ่ มันเป็นคิงเหมือนกัน3ใบเลยเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะเปิดใบนี้นะผม กองเนี่ยผมถือตลอดเวลาไหมครับจริงๆเราไม่ถือตลอดเวลาเราคือเอากองเนี้ยมาถือแต่ภาพจำของคนดูเขาจะเห็นว่าเฮ้ยเราถือไพ่ในมือซ้ายตลอดเวลาบอกใช่ไม่น่าเชื่อครับผมว่าคิง1สำรับมี4ใบแต่มันตรงกันหมดเลย แบบนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับกลชุดนี้นะ เที่ยวนี้มาข้อควรระวังกันนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยน้องๆอาจจะเคยเห็นแล้ว ข้อควรระวังนะครับอย่างแรกที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมสมมุติเราได้เป็นเบอร์9แล้วเรา space มาเสร็จปุ๊บเนี่ยด้านมาเจอเบอร์9อยู่โซนนี้ ดันมาเจออยู่ติดๆกันแบบนี้ ติดๆกันเลยนะครับผมแล้ว9เนี่ยเราต้องใช้4ตัวถูกไหม1 2เห็นไหมไปติดสิ่งที่น้องๆแก้นะครับก็คือการที่สับไพ่ทั้ง1ที นะครับผมหรือไม่ก็กรีดไพ่เพื่อให้มันเละไปก่อนนะครับผมอย่างเงี้ย นะครับผมกรีดสักหนึ่งทีก็บอกคนดูกรีดสักหนึ่งทีเดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์นะผมแล้วเครื่องใหม่ ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอครั้งที่2ติดกันไหมคำตอบคือมีแน่นอนนะครับผม มันมีโอกาสเจอแหละถ้าเงี้ยในกรณีสี่โอเคไม่เจอเราก็เล่นเลยนะผมเล่นได้แต่ถ้าในกรณีที่เจอเสร็จเราตัดดื้อๆเลยครับปุ๊บแล้วเรา spread หาเลย ก็ได้เหมือนกันไม่ได้ผิดนะครับเพราะมันเป็นการ spread แล้วคนดูก็ยังไม่รู้ว่าเรากำลังจะเล่นกลอะไร นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมพี่หมีคิดว่ากลชุดนี้เนี่ยน้องๆสามารถเล่นได้นะไม่ยากนะ ฝึกได้แน่นอนนะครับผมคนที่เพิ่งเคยเล่นกันหรือ basic เนี่ยก็สามารถเล่นได้เพราะไม่มี movement อะไรยากเลยไม่มี double lift ไม่มีอะไรเลยนะผมก็เล่นตามที่เขาเรียกว่าเป็นกล impromptu เนาะง่ายดีนะครับผมถ้าใครชอบการ สอนมายากลแบบนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะผมแล้วก็ ทุกครั้งที่มีอัพคลิปนะ อย่าลืมนะถ้าใครกดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยแถวนี้ไม่ได้พูดนานนะตื่นเต้นหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่เนี่ยมันจะแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับผมคลิปรีวิวไพ่เนี่ยพี่หมีจะพยายามทำให้ได้ ทุกวันนะครับผมส่วนมายากลหรือสอนกลแบบนี้พี่หมีพยายามทำอาทิตย์ละ2คลิปนะครับผมอยู่กันไปแบบนี้นะครับแล้วก็น้องๆคนไหนอยากได้ไพ่ในการฝึกมายากลในการที่เอาไปเล่นโชว์เพื่อนๆนะครับผมสามารถสั่งซื้อที่ไลน์ด้านล่างได้เลยมีทั้ง LINE Shopping นะครับผมมีทั้ง Shopee มีทั้ง TikTok Shop นะครับผมสะดวกช่องทางไหนก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็พี่หมีตอนนี้มี TikTok นะฝากน้องๆเนี่ย ไปกดติดตาม TikTok กันด้วยนะผมเพราะว่าเผื่อถ้ามันถึงคนติดตามประมาณ 1,000 คนเนี่ยพี่หมีสามารถไลฟ์ผ่านกล้องแบบนี้ได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ถ้าไลฟ์ผ่านมือถือเนี่ยมันน่าจะลำบากนิดนึงนะครับผมแต่ไลฟ์ผ่านกล้องเนี่ยบางทีเล่นกลได้หรือเราเอาไพ่มาโชว์กันแบบเนี้ยให้ดูชัดๆได้ง่ายกว่านะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมฝึกกลง่ายเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ